นี่แหละค่ะ โจ๊กผลไม้ของเทวดา มาริยาปูโรเพื่อนๆ โจ๊กผลไม้ค่ะ แป้งข้าวไรซ์ไรน่ะแป้งข้าวไรเบอรี่นั่นแหละเนาะข้าวไร ruisjauho ruisjauho ภาษาฟินแลนด์นะคะ ก็จะมาต้มกับน้ำบลูเบอร์รี่นี่แหละนี่ Mustikka keittää ja sitten ใส่ ruisjauho ลงไปคน ระหว่างที่เราใส่แป้งนี่เราต้องไฟต้องไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ เข่าตะปาดมันจะแข็ง เดี๋ยวข้าวแป้งนี้มันจะแข็งเกินนี่ให้มันเดือดปุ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 ดเพื่อนๆดูตอนมันเดือดปุดปุดนี่งาม สวยงามเพื่อนๆดู อุณหภูมิปานกลางค่ะ ต้มน้ำผลไม้เสร็จเราก็เอาแป้งใส่ทีนี้เราก็กวน หลังจากอันนี้สุกเราก็ใส่น้ำตาลนะเพื่อนๆ เป็นเมนูเหมือนเหมือนขนมถาดบ้านเราอะเนาะแต่ว่าไม่ได้เทใส่ถาดป้าป้าเขาจะใส่นมเวลาเขากินเขาก็ตักออกมาใส่นม จากนั้นยายแมวใส่น้ำตาลอะไรเสร็จแล้วแมวยกไปแช่น้ำเย็นสักพักหนึ่งทั้งหม้อนะ แช่น้ำเย็นทั้งหม้อนะคะ แล้วยายแมวก็ให้อุณหภูมิมันลดลงยายแมวก็จะใช้เครื่อง เครื่องไอ้ตีขนมน่ะ เครื่องตีแป้งน่ะ ปั่นปั่นที่นี่ก็จะได้โจ๊กอย่างอร่อยของป้าป้าเดี๋ยวทีนี้โจ๊กแสนอร่อยเลยทีนี้ดูตัวปุดปุดปุดสักพักก่อนค่ะ รอไว้สักพัก มาริยาปูโร <laughs> ชื่อชื่ออย่างเพราะเนาะโจ๊กผลไม้ค่ะ โจ๊กผลไม้นะคะเพื่อนๆกินกับนมนะ อร่อยมากเพื่อนๆนี่เด็ตักใส่นมหรืออย่างงามเลยเด็แกเอ้ยดูสีสันด้วยโจ๊กผลไม้ของเทวดาชวีวันดูด้วยนี่แหละค่ะ กุ๊กใหญ่วันๆก็อยู่ตรงครัวนี่แหละค่ะ กุ๊กใหญ่ก็ต้มพักแล้ววันนี้ต้มพักจิ้มป่นวันนี้นี่ละไปรอปั่นกันทีนี้ เดี๋ยวเราจะปั่นกันนะคะเพื่อนๆนะ โจ๊กผลไม้ค่ะ วันนี้ยายแมวนำเสนอโจ๊กผลไม้บลูเบอร์รี่ค่ะ จุกเบอร์รี่ ใส่เบอร์รี่จุกๆป่ามาเองค่ะเพื่อนๆป่าเบอร์รี่มาเอง มีน้องก็ถามมาเนาะต้มแล้วมันก็เป็นละลายด้วยกันค่ะ มันไม่มีเม็ดอะไรแบบใหญ่ๆนะมันจะเป็นเล็กๆเหมือน พูดไปมันก็เหมือนเม็ดอะไรฮะเม็ดอะไรที่เรากินบ้านเรานิ่มๆเละๆนะเนาะมันเละไปเลยเนาะเละเข้าปากไปเลยเนาะเนี่ย รอมารยาปูโรโจ๊กผลไม้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ